ไปหน้านี้แล้วมีอะไรคะ
แม่มันต่างต่างสัตว์แบบนี้นะคะมันเหมือนนี่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ แล้วอะไรอีกคะ
นี่ เอา แค่บอยใช่ไหมคะและแค่บอย
อ้าวหาให้เจอ อันนั้นเขาเรียกอะไร
มันไม่ใช่แรกเนี่ย
มันเป็นอะไรคะ
นี่คือเป็ดค่ะ
อ๋อมันคือเป็ด
เป็ดมันชอบอยากหาลูก
เป็ดมี 3ตัว เป็ดมี 3ตัวลูก
มัน ใช่ หนึ่งสอง
ตัวแมงตัดเต่ามี4ตัว
นี่
แล้วไหนอีก
ปลาสีเขียว
ปลาสีเขียว
สีเหลือง สีชมพู
โอเคค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะมีต้นไม้ โอเคมีต้นไม้มีผลไม้
แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลคนเก็บกินเอามากินไม่ได้นะคะเพราะมันไต่อยู่ค่ะ
อ๋อไม่มีแตงแมงไต่อยู่ใช่ไหม
ห้ามหยิบใกล้ๆเลยนะคะหยิบตรงนี้นะคะ
ไหนอีกลูกหนึ่งอยู่ไหนคะ
นี่ค่ะ เลือกมันอยู่ตรงนี้นะคะให้หยิบใกล้เลยนะคะหยิบตรงนี้ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่อยหยิบได้นะคะ
ไหนมีอะไรอีกคะครบหรือยังเอ่
ดวงอาทิตย์
ย อ๋อดวงอาทิตย์โอเคค่ะ แล้วอะไรคะแกะ
แกะ
แล้วอะไรอีกคะ
กระรอก
กระรอก
กระรอกชอบกินแอปเปิ้ลมาก
เหรอแล้วมีอะไรอีกลูกผีเสื้อเหรอ
ผีเสื้อสีฟ้า ผีเสื้อสีเหลือง
โอเคใส่ตรงไหนเอ่ย
ผีเสื้อสีชมพูเอาสีชมพูมาอยู่นี่ได้ไง
ใส่ตรงไหนเอ่ย ครบหรือยังเอ่ย
หมาป่า
แล้วอะไรตรงเนี้ย
เครื่องบินค่ะ
เครื่องบิน